มาเรามาคาดการณ์ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้มาดูกัน เจอกับคู่แรกเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ผมมองเป็นที่เสมอนะ น่าจะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ น่าจะเสมอนะเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันน่ะ น่าจะเสมอ มาพบกับคู่ต่อไป เบิร์นลีย์เจอกับแอสตันวิลล่า โอ้โห คู่นี้มันแน่นอนบอกเลย เบิร์นลีย์แพ้แน่นอนบอกเลย แอสตันวิลล่าชนะสองประตูต่อศูนย์ มาคู่ต่อไป เชลซีเจอกับวูฟผมมองไปที่เชลซีนะครับ น่าจะชนะนะสองประตูถึงสามประตูต่อศูนย์นี่แหละ น่าจะชนะนะคะทุกคน คู่ต่อไปคริสตัลพาเลซเจอกับวัตฟอร์ด มองว่าคู่นี้น่าจะเสมอครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่สุดท้ายของวันเสาร์ แมนยูเจอกับไบรตันบอกเลยคู่นี้มันแน่นอน บอกเลยแมนยูชนะใสๆหวานหวานเจี๊ยบบอกเลยแมนยูชนะสองประตูต่อสอง บอกเลยแมนยูชนะใสๆสองประตูต่อศูนย์ครั้งที่แล้วเคยเจอกันสองประตูต่อศูนย์แมนยูเป็นฝ่ายชนะ บอกเลยนกนางนวลเตรียมตัวตาย เดี๋ยวเจอผีแดง